มาติดตามรายงานผลของ Moto2 ครับ สนามล่าสุดที่ Portimao ครับ โปรตุกีสกรังปรีออโตโดโมอินเตอร์นาซิองนาดูอัลกาฟครับในรอบ Race Day ซึ่ง race นี้ก็ยังคงยากลำบากสำหรับก้องสมเกียรติจันทราครับ อุณหภูมิ 22 องศาครับ track 25 องศาเซลเซียสครับ นี่ครับก้องสมเกียรติ นักแข่งไทยครับ ฮิโรชิ อาโอยาม่าเข้ามาพูดคุยด้วยครับ ออกสตาร์ทใน grid ที่ 9 ครับก้อง มาดู grid start หน่อยครับ นี่ครับ แถวหน้ามาริโอกอนซาเลสซาริเกครับ ไอโอคูระอยู่ตรงนี้ครับ ก้องสมเกียรติอยู่ใน grid ที่ 9 ครับ ขณะที่แถวนี้มีเซนาเอเจียสเชเลชิโนวีเอติครับ โบเบนสไนเดอร์ แล้วก็ดิโอโกโมเรล่า ซอนต้าฟานิกูเบิร์กอยู่ใน grid ที่ 19 ครับ teammate ของก้องครับมาริโออาจีออกตัวอยู่ในอันดับที่ 27 นี่ครับ ช่วง warm up lap ตรงนี้เป็นโค้ง 8 จุดที่นักแข่งนั้นก็จะเหินเนินกันมาครับ เริ่มต้นเกมออกมาครับ ก้องสมเกียรติสตาร์ทแล้วก็ รักษาอันดับ 9 ไว้ได้ครับ แต่ช่วงแรกยางไม่มาครับ รูดลงไปอยู่อันดับที่ 10 คนที่แรงขึ้นมาก็คือเนี่ยครับเฟมินดาวเดเก แล้วก็จังหวะนี้โดน teammate แซงครับอลอนโซโลเปสที่โค้ง 13 เกือบจะปะทะกันเล็กน้อยแล้วครับ จากนั้นคนที่ฟอร์มดีครับ อัลเบรินัสครับเกรซินี่ อัลเดเกนั้นไปโดนโทษ double long lap penalty แล้วครับ จากการที่ jump start ใน race นี้ ต้องเข้า long lap penalty ถึง 2 ครั้ง นี่ครับภาพช้า เหลื่อมไปนิดเดียวครับ มือมันลั่น ท้ายที่สุดนะครับก็ ช่วงต้นๆเนี่ยโทนี่โบลิโนเองก็ฟอร์มดีนะครับ ไล่บี้เข้ามา ขณะที่อัลเดเกเข้ารับ long lap penalty 2ครั้งนะครับ จากนั้นไล่แซงก้องสมเกียรติขึ้นมาได้ แล้วพอผ่านไป 5 รอบ ตัวของ แอรอนคาเนตเริ่มเติมความเร็วครับ นี่ครับอัลเดเก เข้า long lap penalty ครั้งที่ 2 ครับ คือบริเวณ long lap penalty มันค่อนข้างจะสกปรกพอสมควรอะนักแข่งเองเข้าไปเร็วไม่ได้ครับ แต่อัลเดเกพอเข้าไปก็ไล่มาแซงเนี่ยครับทำ fastest lap ตกไปอยู่ถึงอันดับที่ 13 ครับ แซงผ่านเซโจกาเซียขึ้นมาอยู่ 12 แล้ว แล้วก็ไล่บี้ก้องสมเกียรติขึ้นมาด้วย นี่ครับจังหวะนี้ ไอโอล่าครับบี้กันกับ ตัวของ อัลเบิร์ตอารีนัส ชาบี้คาเดลุสพลาดล้มไป คือใน race นี้ก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าการแข่งขันในกลุ่มหน้ามันขับเคี่ยวกันสนุกจริงครับแต่ว่าคนที่ค่อยๆไล่บี้ขึ้นมาก็คือรอนคาเน็ตและนี่จังหวะที่ อัลเรเกนั้นแซงผ่านก้องสมเกียรติครับ เบามาแล้วขวางเกือบจะชนครับ ก้องต้องยกครับเพราะว่าความมั่นใจใน race ยังไม่มาครับ grip ที่โค้ง3ครับเนี่ยเปิดออกมา แล้วเหตุการณ์ช็อกก็เกิดขึ้น เมื่อตัวของ ผู้นำครับอลอนโซโลเปสนั้นไปพลาดล้มครับท่านผู้ชม พอพลาดล้มเนี่ยสถานการณ์เปลี่ยนครับแอรอนคาเน็ตขึ้นมาเป็นผู้นำ ส่วนโทนี่อาโบลิโนครับโดนเจอร์มี่โคบ้าไล่บี้หนักเลย นี่ครับการแข่งขันในกลุ่มกลางเนี่ยครับกลุ่มของมาริโอกอนซาเลสอัลเรเกเนี่ยครับช่วงท้ายไล่ขึ้นมาจอ ทางด้านของไอโอคุระได้ครับอายุมุซาสกิก็พลาดล้มไป กลุ่มนี้มันมากครับตั้งแต่โจโรเบิร์ตมาริโอกอนซาเลสไอโอคุระแล้วก็อัลเรเกครับ ไล่บทกัน สลับสับเปลี่ยนพื้นที่ครับ กับการลุ้นโพเดียม มาริโอกอนซาเลส ขยับอันดับกันกับไอโอคุระอย่างสนุกแล้วครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วไอไปบานครับในช่วง2รอบสุดท้าย ก็เลยโดนแซงครับ เสีย2อันดับเลย นี่ครับเสียให้อัลเดเกด้วยแต่ต้องชื่นชมครับอัลเดเกสนามนี้ร้อนแรงจริง ถึงแม้ว่าจะโดน double long lap แต่เขาเองก็ แก้สถานการณ์ขึ้นมาได้จบในอันดับที่4ส่วนคนที่โหดสุดๆก็คือคนนี้แหละครับ แอรอนคาเน็ตครับโอ้โห ยกขาชี้เลยครับ ปลดล็อกคว้าชัยชนะใน Moto2 ได้สำเร็จครับ สำหรับแอรอน นี่ครับช่วงท้ายนี่เป็นการไล่บี้กันของกลุ่มนี้ครับชิงพื้นที่บนโพเดียมไอนั้นมันไปพลาดเล็กน้อยครับ ก็เลยหลุดไป มาดูผลการแข่งขันครับ นี่ก็ แอรอนคาเน็ตครับชนะไปตามด้วยโจโรเบิร์ตมาริโอกอนซาเลสอันดับ3ครับอาเดเก4ไอโอระ5ครับกาเซีย6เวตติ7ครับอัลเบอร์เรนาร์8มาโกส ลาวิเรส9ครับก้องสมเกียรติมาฮึดในช่วงท้ายครับแซง2คันช่วงประมาณ3รอบสุดท้าย ไล่ขึ้นมาจบการแข่งขันในอันดับที่10ครับเก็บไป6แต้มครับใน race นี้ ก็ถือว่า ประคับประคองสถานการณ์ได้ดีพอสมควร นี่เป็นกลุ่มนี้ครับอันดับที่11เป็นอัลโคบ้าครับ12อโบลิโนก็ยังไม่ดีครับช่วงแรกแรงแต่ช่วงท้ายเหี่ยวครับ13เป็นเบลเตอร์สครับ14เซนนาเอเจียส15ดารินบินเดอร์ครับ แล้วก็มาต่อในกลุ่มหลังก็จะมีโบเบนครับเดนิฟอร์เจียดิโอโกโมเรล่าครับ rookie ยังต้องปรับตัวพอสมควรครับ rookie ชาวบราซิเลียน กล้องสนามนี้บวกไป6แต้มก็ถือว่าไม่เลวครับจากการเริ่มต้นด้วยการเก็บ11แต้มจาก2สนามแรกครับ และกลุ่มหลังครับดูครับมีทั้ง เดนิซอนชูครับซอนต้าฟานเดนคูเบิร์กจอเม่มาเซียอิซานกิวาร่ายังไม่ดีขึ้นเลยมาริโออาจีอันดับที่23นะครับเอสกรี24อลอนโซโลเปสเนี่ย เอารถขึ้นมาแข่งต่อได้แต่จบการแข่งขันในอันดับที่25 เจ็คดิกสันยังลงไม่ได้ครับ คะแนนสะสมหลังจากผ่านไป2สนามคาเน็ตขึ้นมาเป็นผู้นำครับมี31แต้มตามด้วยโจโรเบิร์ตกอนซาเลสกาเซียอลอนโซโลเปสไอโอกุละ บาลเตอร์ส7นะครับอันดับที่8เป็นมาร์กอส อัลเบเรส9เชเลสติโนวีเอติครับแล้วก็ตามด้วยอันดับที่10ก็คืออัลเบิร์ตอาเรนัสนั่นเอง น่าสนใจว่าแอรอนคาเน็ตพอปลดล็อกคว้าชัยชนะได้เนี่ยเขาจะเดินหน้าคว้าชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่นะครับมีโอกาสลุ้นแชมป์โลกเลยครับสำหรับแอรอนคาเน็ตแต่ยังสรุปเร็วไปครับในช่วงแรกก็ต้องมาว่ากันอีกทีหนึ่ง เอาเดเกอยู่อันดับที่11นะครับ12ก้องสมเกียรติจันทราครับเก็บมา11แต้มครับ13เป็นอัลโคบ้า14อาโบลิโนครับ15ซอนต้าฟันเดนกูเบิร์ก นี่ครับกลุ่มนี้ คือแอรอนคาเนตเองเนี่ยพอปลดล็อกได้ความมั่นใจมันจะมานะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องมาติดตามกันดูว่าเขาจะยืนระยะได้อยู่ไหม ขณะที่คู่แข่งในปีนี้ก็โหดๆทั้งนั้นแหละครับ กลุ่มหลังมีนี่ครับโบเบนเซนาเอเจียสดารินบินเดอร์นะครับแล้วก็เดนิสซอนจูในเรื่องของคะแนนสะสม ส่วน teammate ของก้องครับ เซอร์โจมาริโออาจีครับยังไม่สามารถที่จะเข้าใกล้อันดับที่จะลุ้นแต้มได้เลยครับ ยากครับการขึ้นมาครั้งแรกในฤดูกาลสำหรับการแข่งขัน Moto2 ครับ ก็ต้องมาลุ้นกันดูครับคาเล็กแซงผ่านบอสซอสคูโรขึ้นมาเป็นผู้นำบนตารางแชมเปี้ยนชิพประเภท constructor แล้วครับหรือว่าประเภทรถแข่ง บอสซอสคูโรตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็เริ่มต้นมาฤดูกาลนี้ทำได้ดีจริงๆครับ MT Helmet MSI ครับไอโอกุระกับเซอร์โจกาเซียเป็นผู้นำบนตารางคะแนนสะสมประเภททีมมี50คะแนนครับตามด้วยเมกันเรสซิ่งขณะที่เดมิเสือได้ทีมเอเชียครับ อยู่อันดับที่8ครับมี11แต้มก็จากผลงานของก้องเพียงคนเดียวครับ สนามหน้ามาลุ้นกันดูครับที่ Circuit of the America พัก3สัปดาห์ตอนนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ